ว้าว ไม่ได้อัดเสียงตัวเองมา ชาติกว่าได้ ชื่อ Halo เป็นชื่อเดียวที่ทำให้ Microsoft เป็นบริษัทเกมอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็ตั้งแต่สมัยที่ Original Xbox ออกมาตอนนั้น PlayStation เขามีเกมเล่นกันเยอะชิบหาย แต่ Xbox เปิดตัวมา เอ้ย กูมี Halo และเมื่อเวลาผ่านไป PlayStation ห้า ก็เปิดตัวมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว และ Xbox ทำยังไงเหรอ เอ้ย ซื้อคอนโซลใหม่กู กูมี Halo Infinite ว่าแต่ทำไมมันทำเป็น Free to Play ล่ะ เว็บนี่คือเกมใหม่ Halo Infinite โอเค Halo Infinite เป็น Multiplayer ปล่อยให้เล่นฟรี กูแปลกใจมากเลย ทำไมไม่มี hack เจ็คเต็มเซิร์ฟไปหมดเลยวะ ซึ่งเป็นเรื่องแปลกมาก เย็บ Battle Rifle ยังโกงเหมือนเดิม อืม Battle Rifle ก็ยังโกงเหมือนที่กูจำได้เมื่อก่อนเลย Amazing โอ้ nice ปืนอะไรไม่รู้ <laughs> Covenant ทำลูกซองด้วยเหรอวะ อู้ snipe โอเค จากนั้นเราก็ต้องหายานพาหนะมาให้ยิง เอ่อโว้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 ใจเย็นใจเย็น snipe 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 กูยังอยู่ไหม snipe กูยังอยู่ไหม snipe กู อย่าหาย อย่า despawn โอเค เยี่ยม โอเค snipe คนอื่นอาจจะเอาไว้ยิงหัวคนอื่น nope snipe Halo เอาไว้ yes snipe Halo เอาไว้ยิงอย่างนี้ต่างหากเลย ว้าวว้าว what the fuck มึงจะไปชนกู no it's not gonna happen buddy go away ยิงรถมึงด้วยบ๊ายบายอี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 โอ้ย bug ปืนเสียง โอ้โห เสียงไม่อ๋อปืนเลเซอร์ โอเค โอเค ดีอยู่ <laughs> well ใช้ดีอู้โอ้โห ซาวแท็กภาคนี้ โอ้ shit <laughs> กูทำได้ กูเล่น heavy มาก่อน โอ้ no ธงสุดท้ายเข้าจุดมาแล้ว โคตร no no ขบับ what ขบับ what what the fuck butler excuse me โอ้นี่ปืนอะไรเนี่ย Oh no that's a good gun one shot yeah ดูซิว่ามันยิงรถแรงหรือเปล่า <laughs> ขับบับ รถมันรถมันบวมออกก่อนแล้วมันชาร์จแล้วมันค่อยระเบิด comical ใช่ไหม โอ้กอดปืนลอย เอ่อ ปืนอะไรวะเนี่ย grenade launcher เหรอ ใช่ grenade launcher อึบอืมอืม pro pro gamer move Oh my fucking god I'm กู ชอบการแต่งตัว Halo Infinite มากเลย มึงใส่แขนเทียมให้สปาร์ตันมึงได้สองข้าง แล้วมึงก็ใส่ขาเทียมให้สปาร์ตันมึงได้อีกสองข้าง
And we're off.
รถคิว What ฮะ What the What ฮะ
Anti-air defenses are active. Yeah!
The enemy is capturing a zone.
บอย บอย ตุ่ม double kill เย่นั่นคือวิธีใช้ rocket launcher ที่ถูกต้องอย่างนี้ เย่ double kill
Ammo left, Spartan.
ยิงเข้าไป ยิงก็ไอ้เชี่ยกระสุนหมด no เอาเอา rocket launcher ก็หมด เอาหมดทุกปืน เดี๋ยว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 แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกระสุนก็หมดเดี๋ยว อู้ Pelican Pelican ไหมวะ ใช่ไหมวะมันมันเรียกว่า Pelican ไหมวะ
Hostiles are capturing a zone.
ในที่สุด ขึ้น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  ในที่สุดกูได้เล่นอากาศยานใน Halo อากา What the fuck come on กูเพิ่งขึ้น come on อู้อ๋อไม่ทัน
Among
ไม่ทันใครเลยอ่ามองกูส
นานนะเฮียถ้าเล่น Capture the Flag โอ้ Among Us
อืม capture มองกูสจอดให้ด้วยเว้ย
แล้วก็จอดรถให้เรา
come on นางมองกูสอ่ามองกูส
Among Us ก่อน
<laughs> What the fuck?